ในจักรวาลนั้นกว้างใหญ่ไพศาลมันจะมีสิ่งมีชีวิตต่างดาวหรือเอเลียนทรงภูมิปัญญายอยู่บ้างหรือเปล่าเมื่อเรามองดูที่กาแล็กซีทางช้างเผือกของเรามันก็มีดาวเลิกอยู่มากกว่า4สนล้านดวงและเกือบทั้งหมดนั้นก็มีดาวเคราะห์บริวารเป็นของตัวเองซึ่งฟังเพลินแล้วก็ดูเหมือนว่ามันน่าจะมีดาวเคราะห์ที่เหมือนโลกของเราอยู่เต็มไปหมดซึ่งจริงๆแล้วมันก็ใช่แต่ถ้าว่ามันมีอะไรซับซ้อนมากไปกว่านั้น ตัดภาพมาที่โลกของเราที่สิ่งมีชีวิตถือกําเนิดขึ้นมาเร็วมากๆซึ่งเมื่อโลกก่อตัวเสร็จแล้วเย็นตัวลงหลังจากนั้นประมาณ100ล้านปีสิ่งมีชีวิตก็เริ่มถือกําเนิดขึ้นมาโดยใช้สารวัตถุดิบขั้นพื้นฐานอย่างเช่นกรดอะมิโนและฟอสโฟลิพิดซึ่งวัตถุดิบพวกนี้เป็นสิ่งที่พบเจอได้บ่อยมากในจักรวาลอัตนต่อมาก็เป็นเรื่องของ DNA ที่ในปัจจุบันเรารู้ว่ามันสามารถจําลองตัวเองได้ และสารตั้งต้นที่เป็นวัตถุดิบของ DNA ก็สามารถพบเจอได้ทั่วไปในจักรวาลเช่นเดียวกันยกตัวอย่างที่น่าสนใจอย่างเช่นดวงจันทร์เอ็นเซเลดัสของดาวเสาร์มันก็มีวัตถุดิบที่จําเป็นต่อการสร้างสิ่งมีชีวิตอยู่เต็มไปหมดหรือแม้แต่ดาวองคาร่าแนาด่ดีและดาวองคาร่าแนนาคตก็น่าจะมีวัตถุดิบเหล่านี้มากมายเช่นเดียวกันดังนั้นจึงกล่าวได้ว่าวัตถุดิบที่จําเป็นต่อการกําเนิดสิ่งมีชีวิตมันไม่ใช่ของหายากอะไรมากมายขนาดนั้น แต่ถึงอย่างไรก็ตามต่อให้มีวัตถุดิบพร้อมสับแต่มันก็ยังมีอะไรซับซ้อนมากไปกว่านี้ในภาพรวมของกาแล็กซีทางช้างเผือกดาวฤกษ์กว่า76%ถูกจัดอยู่ในกลุ่ม m c ็มคัสตาซึ่งเป็นดาวฤกษ์แคระสีแดงในขณะที่ดวงอาทิตย์ของเราเป็นดาวฤกษ์แบบ g c คัสตาหรือดาวฤกษ์สีเหลืองซึ่งมีขนาดใหญ่กว่าประมาณ3เท่าและมีอุณหภูมิสูงกว่าประมาณ2เท่านั่นจึงทําให้ดวงอาทิตย์ของเราเป็นดาวฤกษ์ที่ค่อนข้างหายากในทางช้างเผือก อีกทั้งขนาดของดาวฤกษ์ก็ยังมีส่วนสําคัญในการกําหนดโซนที่อยู่อาศัยหรือที่เรียกกันว่าโลดิล็อกโซนซึ่งในแต่ละระบบดาวจะไม่เหมือนกันอย่างเช่นดาวฤกษ์ขนาดเล็กโซนอยู่อาศัยก็จะเล็กและแคบตามไปด้วยซึ่งจะทําให้โอกาสที่จะมีสิ่งมีชีวิตน้อยลงอีกทั้งดาวฤกษ์ขนาดเล็กหลายดวงก็ยังมีการปล่อยรังสีเอ็กซ์เล์ออกมาด้วยซึ่งมันจะทําให้การมีสิ่งมีชีวิตเป็นไปได้ยากมากขึ้นไปอีก แล้วมันพูดถึงระบบดาวคุณทราบไหมครับว่าในกาแล็กซีทางช้างเผือกที่เราอาศัยอยู่นี้ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นระบบดาวคู่หรือก็คือมีดาวเลือกสองดวงใน1ระบบอีกทั้งเรายังพบอีกว่าในระบบดาวคู่แบบนี้มักจะมีดาวเคราะห์หินโคจรรอบดาวเลือกดวงเล็กแต่ก็มักจะอยู่ใกล้เกินไปและผูกติดกันด้วยไทยดาล์ล็อกหรือก็คือพวกมันจะหันหน้าด้านเดียวเข้าหาดาวเลือกคล้ายกับการที่ดวงจันทร์หันหน้าด้านเดียวเข้าหาโลกของเรา ซึ่งผลก็คือสภาพแวดล้อมของดาวเคราะห์เหล่านั้นมันจะเป็นอะไรที่สุดขั้วเกินไปด้านหนึ่งจะร้อนเหมือนเตาหลอมส่วนอีกด้านหนึ่งนั้นก็เย็นเหมือนถูกแช่แข็งซึ่งในกรณีแบบนี้จะทาให้โอกาสมีสิ่งมีชีวิตน้อยลงไปมากและเมื่อเราพูดถึงดาวเคราะห์ปัจจุบันเราค้นพบดาวเคราะห์นอกระบบสุริยะเป็นจํานวนประมาณ5000ดวงโดยเราเรียกดาวเคราะห์เหล่านี้ว่าเอ็กโซแพเน็ตและในบรรดาที่เราค้นพบปรากฏว่าส่วนใหญ่เป็นดาวเคราะห์ก๊าสในขณะที่ดาวเคราะห์หินนั้นมีสัดส่วนค่อนข้างน้อย แล้วลองคิดดูว่าในบรรดาดาวเคราะห์หินที่มีน้อยอยู่แล้วมันจะมีสักกีดวงที่เหมือนกับโลกของเรามันจะมีสักกีดวงที่อยู่ในระบบดาวที่เหมาะสมอยู่ในตำแหน่งโซนที่อยู่อาศัยจะมีสกีดวงที่มีขนาดพอเหมาะพอดีมีสนามแม่เหล็กที่แข็งแรงพอที่จะป้องกันรังสีอันตรายจากอวกาศได้และยังมีอีกหนึ่งสิ่งที่สําคัญสมมุติว่ามีดาวเคราะห์หินดวงหนึ่งที่มีชื่อว่าดาวเคราะห์บีมันอยู่ในตำแหน่งที่ดีและมีทุกอย่างเหมือนกับโลกของเรา แต่ถว่าในระบบดาวที่มันอยู่กลับมีแต่ดาวเคราะห์ดวงเล็กๆไม่มีดาวเคราะห์ขนาดใหญ่ที่ทําหน้าที่เป็นบริการให้มันเลยซึ่งหาเทียบกับระบบสุริยะของเราโลกก็จะมีพี่ใหญ่อย่างดาวพฤหัสคอยดึงดูดดาวหางดาวเคราะห์หน้อยและวัตถุอวกาศต่างๆให้เข้าหาตัวเองหรือไม่ก็เบี่ยงเบนไปทางอื่นแทนที่จะเป็นอันตรายต่อโลกของเราดังนั้นต่อให้ดาวเคราะห์บีเพอร์เฟกมากเพียงใดต่อให้มีซิ่งมีชีวิตกำเนิดขึ้นมาจริงแต่เมื่อถึงจุดหนึ่งมันก็อาจโดนอุกกาบาตพุ่งชนได้ แล้วลองคิดดูว่าขณะโลกของเรามีพี่ใหญ่อย่างดาวพฤหัสด,ดโนเสายังถูกล้างบางมาแล้วแล้วถ้าเป็นดาวที่ไม่มีบอดี้ก์ดซึ่งมีชีวิตบนนั้นจะเป็นเหลืออะไรและจากการศึกษายังพบอีกว่าในระบบดาวแต่ละแห่งในทางช้างเผือก75%ของระบบดาวเหล่านั้นมันจะมีดาวเคราะ์บริวารที่มีขนาดใกล้เคียงกันหรือพูดง่ายๆว่ามันจะไม่มีพี่ตัวใหญ่และจะไม่มีน้องตัวเล็กมีแต่ตัวเท่าๆกัน ซึงในระบบดาวแบบนี้โอกาสที่จะมีสิ่งมีชีวิตมันจะน้อยกว่าระบบดาวที่มีความหลากหลายเหมือนอย่างระบบสุริยะของเราหรือต่อให้มีสิ่งมีชีวิตเกิดขึ้นมาได้โอกาสที่จะถูกล้างบางจากภัยอันตรายต่างๆก็จะมีมากกว่าซึ่งจากทั้งหมดที่เรากล่าวมานี้มันจะทาให้โอกาสที่มีสิ่งมีชีวิตต่างดาวดูเหมือนจะยากเย็นแสนเข็นมากเหลือเกินแต่ถ้าว่าเมื่อเราพิจารณาจากจํานวนดาวฤกษ์ดาวเคราะห์และระบบดาวทั้งหมดที่มีในทางช้างเผือก สิ่งเหล่านี้มันมีอยู่เยอะมากๆจนทําให้เราสามารถตีตัวเลขหลวมๆแบบคร่าวๆได้ว่ามันน่าจะมีดาวเคราะห์หินที่อยู่ในเงื่อนไขก็ใกล้เคียงกับโลกประมาณ1ล้านดวงและคําถามก็คือว่าในบรรดาดาวเคราะห์หนึ่งล้านดวงที่ว่านี้มันน่าจะมีสิ่งมีชีวิตกําเนิดขึ้นมาบ้างใช่หรือไม่นี่ขนาดเรามองแค่ในทางช้างเผือกเท่านั้นยังมีกาแล็กซี่ื่นอีกมากมายนับไม่ถ้วนที่น่าจะมีอะไรทํานองนี้เช่นเดียวกันนั่นจึงทําให้นักวิทยาศาสตร์มากมายคิดว่ามันน่าจะมีสิ่งมีชีวิตต่างดาวอยู่จริง แล้วถ้ามันเป็นเช่นนั้นจะมีสักกี่สายพันธุ์ที่จะสามารถมีชีวิตรอดได้ในระยะยาวจนพัฒนาตัวเองเป็นสิ่งมีชีวิตทรงภูมิปัญญาที่สามารถสร้างวัฒนธรรมและเทคโนโลยีต่างๆขึ้นมาได้ถ้ามองดูที่โลกของเราตลอดระยะเวลา4,540ล้านปีที่ผ่านมามีเพียงสายพันธุ์เดียวเท่านั้นที่มีสติปัญญาขั้นสูงและสามารถอยู่รอดได้มาจนถึงปัจจุบันและนั่นก็คือสายพันธุ์มนุษย์ โดยตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานี้แม้ว่าจะมีสายพันธุ์นื่นๆอีกมากมายเป็นล้านที่เกิดขึ้นมาก่อนสายพันธุ์มนุษย์ของเราแต่ก็มีจํานวนไม่น้อยที่พากันสูญพันธุ์ไปหมดแล้วซึ่งสิ่งนี้กําลังบอกเราว่าการที่แต่ละสายพันธุ์จะอยู่รอดได้นั้นเป็นสิ่งที่ยากมากๆแล้วรอดมาแล้วจนพัฒน,นารายธรรมขั้นสูงขึ้นมาได้มันก็เป็นสิ่งที่โคตรยากเช่นเดียวกันเริ่มต้นกันที่เรื่องของการรอดชีวิตนับตั้งแต่มีสิ่งมีชีวิตถือกําเนิดขึ้นมาบนโลกก็มีเหตุการณ์สูญัคร้้ง่มาแลว5 โดยครั้งแรกคือการสูญพันธ์เพราะความหนาวเกิดขึ้นเมื่อ445ล้านปีก่อนมันคือยุคที่สิ่งมีชีวิตส่วนใหญ่อย่างอาศัยอยู่ใต้ทะเลแต่ทว่าในช่วงเวลานั้นโลกเข้าสู่ยุคน้ำแข็งอย่างรวดเร็วอุณหภูมิลดต่ำลงถึงขีดสุดจนทําให้สิ่งมีชีวิตตายไปกว่า85%เหลือรอดเพียง15%เท่านั้นโดยสิ่งมีชีวิต15%ที่เหลือนี้ก็จําเป็นจะต้องมีการปรับตัวและต้องขยายพันธุ์ต่อไป จากนั้น100ล้านปีต่อมาโลกก็เข้าสู่เหตุการณ์ซูญพันธุ์ครั้งใหญ่ครั้งที่2ซึ่งยังเป็นยุคที่มีตรสัตว์น้ําอยู่ซึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็คือการที่มีดาวเคราะหน้อยพุ่งชนโลก มันทำให้เกิดการระเบิดรุนแรงมีแก๊สพิษฟุ้งกระจายไปทั่วมีไฟป่าลุกลามและมีฝุ่นหนาแน่นในชั้นบรรยากาศจนแสงอาทิตย์ไม่สามารถส่องลงมาถึงพื้นได้และผลก็คือโลกกลับเข้าสู่ยุคน้ําแข็งอีกรอบและมันทําให้สิ่งมีชีวิตตายไป70%เหลือรอดเพียง30%เพื่อปรับตัวและขยายพันธุ์ต่อไปอีก100ล้านปีเช่นเดียวกัน ต่อมาเป็นเหตุการณ์ศูนยพันครั้งใหญ่ครั้งที่3เกิดจากการเคลื่อนตัวของแผ่นเปลือกโลกซึ่งในยุคนี้โลกของเรามีสิ่งมีชีวิตหลากหลายมากกว่าเดิมมีทั้งสัตว์น้ำสัตว์บกสัตว์ปีกและ,มะแมลงต่างๆ แต่การเคลื่อนที่ของแผ่นเปลือกโลกครั้งใหญ่มันทำให้เกิดแผ่นดินไหวรุนแรงมากมีภูเขาไฟระเบิดและมีผลกระทบต่อเนื่องหลายอย่างลุกลามกันไปเป็นลูกโซ่และทั้งหมดนี้มันทำให้อุณหภูมิของโลกสูงขึ้นราวกบว่าอยู่ในนวรกและผลก็คือสิ่งมีชีวิตมากถึง95%ต้องล้มหายตายจากไปลงเหลือไว้เพียง5%เท่านั้นที่ต้องปรับตัวและขยายพันธุ์ต่อไป ถัดมาเป็นการสูญพันธ์ครั้งใหญ่ครั้งที่4เกิดขึ้นประมาณ200ล้านปีก่อนโดยมีสาเหตุมาจากภาวะโลกร้อนซึ่งในยุคนี้ก็เริ่มมีไดโนเสาร์บางชนิดเกิดขึ้นมาบ้างแล้วแต่ด้วยอุณหภูมิโลกที่สูงขึ้นราวกับว่าเป็นนรกครั้งที่2มันทําให้สิ่งมีชีวิตหายไปกว่า76%เหลือไปต่อเพียง24%เท่านั้นจากนั้นวันเวลาผ่านไปอีกประมาณ134ล้านปีหรือก็คือ66ล้านปีก่อน มันคือยุคที่ไดโนเสาร์ครองโลกอีกทั้งยังมีพืชพันธุ์ธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์มากอีกด้วยแต่ทว่าหายนะครั้งใหญ่รอบที่5ก็เดินทางมาถึงโดยมีอุกกาบาตชึกลูลุพุ่งชนโลกมันเป็นอุกกาบาตท,ที่มีขนาด9-10ถึงกิโลเมตรมันสร้างแรงประทะที่เหนือล้ำจินตนาการทําให้หายนะทุกอย่างอุบัติขึ้นมาอย่างฉับพลันไม่ว่าจะเป็นแรงระเบิดแรงสั่นสะเทือนน้ําทะเลเป็นพิษชั้นบรรยากาศเป็นพิษไฟไหม้ป่าและอื่นๆอ,อีกมากมาย จนทำให้สิ่งมีชีวิตบนโลกตายไปมากถึง80%และล้างบางไดโนเสาร์ไปจนหมดสิ้นลงเหลือสิ่งมีชีวิตไว้ไปต่อเพียง20%เท่านั้นแต่ถึงอย่างไรก็ตามในทุกๆรอบที่การสูญพันธ์ครั้งใหญ่จบลงโลกของเราก็จะมีการปรับสมดุลใหม่ทุกรอบเช่นเดียวกันและมันก็ทําให้สิ่งมีชีวิตสายพันธุ์ใหม่ๆถือกําเนิดขึ้นมาอยู่เสมอเป็นแบบนี้วนเวียนไปเรื่อยๆ และถึงแม้ว่าที่กล่าวมานี้มันดูเหมือนจะเป็นเรื่องใหญ่บนโลกของเราแต่ถ้าหากมองในสเกลของจักรวาลเหตุการณ์เหล่านี้เป็นเรื่องธรรมดาสามัญสุดๆและเมื่อเรามองมาที่สายพันธุ์มนุษย์บรรพบ,บุรุษของเราอุบัติขึ้นมาเมื่อราว200ปีก่อนซึ่งถือว่าเป็นจังหวะที่โชคดีมากๆเพราะถ้าหากเราเกิดเร็วกว่านั้นหลายร้อยล้านปีสายพันธุ์ของเราก็ไม่น่าจะรอดมาจนถึงทุกวันนี้และแม้ว่าเราจะเกิดถูกที่ถูกเวลาแต่ทว่ามันก็ยังมีสิ่งที่น่าทึ่งมากไปกว่านั้น นั่นคือเส้นทางการเอาตัวรอดและวิวัฒนาการของสายพันธุ์เราย้อนกลับไปในสมัยที่บรรพบ,บุรุษของเรายัางคงอาศัยอยู่ที่ทวีปแอฟริกาถ้าหากว่าตอนนั้นเราไม่ค้นพบไฟเราก็อาจจะไม่รอดถ้าเราประดิ์ษฐอุปกรณ์ล่าสัตว์ไม่เป็นเราก็อาจจะไม่รอดถ้าเราหายที่อยู่อาศัยที่ปลอดภัยไม่เป็นเราก็อาจจะไม่รอด แต่าหากว่าเราไม่รวมตัวกันอยู่เป็นกลุ่มเราก็อาจจะไม่รอดเช่นเดียวกันและย,ยังมีรายละเอียดอีกมากมายหลายอย่างซึ่งแต่าหากเราพลาดไปอย่างใดอย่างหนึ่งไม่แน่ว่าสายพันธุ์ของเราอาจจะยังเป็นมนุษย์วานอนอยู่ก็เป็นได้ดังนั้นองค์ประกอบเหล่านี้้วนแล้วจะทําให้เราพัฒนาจนวิวัฒนาการมาเป็นสายพันธุ์ที่ดีที่สุดในโลกเป็นเราที่สามารถสร้างวัฒนธรรมและคิดค้นเทคโนโลยีต่างๆขึ้นมาได้จนสามารถพูดได้ว่าเราคือสายพันธุ์สิ่งมีชีวิตทรงภูมิปัญญาแบบเต็มปากเต็มคํา ซึ่งถ้าหากมองย้อนกลับไปตั้งแต่แรกสุดเลยมาจนถึงปัจจุบันลองคิดดูว่าจากสารวัตถุดิบขั้นพื้นฐานรวมตัวกันเป็นสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียวแล้ววิวัฒนาการเป็นสัตว์หลากหลายรูปแบบและหลากหลายสายพันธุ์ ซึ่งจากทั้งหมดที่อุบัติขึ้นมานี้มีสายพันธุ์เดียวเท่านั้นที่มีสติปัญญาขั้นสูงและเมื่อรวมเข้ากับเรื่องราวจากคลิปที่1เราก็จะเห็นภาพได้ว่าการที่ดาวเคราะห์สักหนึ่งดวงจะมีสิ่งมีชีวิตถือกําเนิดขึ้นมานั้นว่ายากแล้วแต่การที่จะมีสิ่งมีชีวิตทรงภูมิปัญญาก็เป็นเรื่องที่ยากไม่แพ้กันเลเผลออาจจะยากกว่าด้วยซ้ํา แต่ถึงแม้ว่าสายพันธุ์มนุษย์จะยอดเยี่ยมมากเพียงใดแต่ประวัติศาสตร์สมัยใหม่ก็ชี้ให้เห็นว่ายิ่งสายพันธุ์มนุษย์ก้าวหน้ามากเท่าไหร่มนุษย์ก็ยิ่งเป็นตัวอันตรายมากขึ้นเท่านั้น mm. เราสูบรัพยากรบนโลกมาใช้อย่างบ้าคลั่งชนิดที่ว่าไม่เคยมีสัตว์สายพันธุ์ใดทําได้เราสร้างมลพิษออกมา,มามากมายแล้วมันก็ทําลายโลกของเราเองเราสร้างสงครามที่ฆ่าชีวิตพวกเดียวกัน จนถึงวันนี้เราสามารถออกไปสำรวจอวกาศส่งยานไปสำรวจดาวเคราะห์ข้างเคียงแม้ว่าตอนนี้เราจะยังไม่สร้างปัญหาอะไรแต่ถ้ว่าในภายภาคหน้าเราอาจจะไปสร้างความเสียหายแก่ดาวเคราะห์ดวงอื่นเราอาจจะกลายเป็นตัวปัญหาในอวกาศและถ้าหากว่ามนุษย์เลวร้ายมากพอเราอาจจะสูญพันธุ์ด้วยน้ำมือของตัวเองก็เป็นได้และคำถามต่อไปก็คือว่าข้างนอกนั้นมีเอเรียนอยู่จริงไหมและพวกเขาเป็นแบบเราหรือเปล่า ทางช้างเผือกกอตัวขึ้นมาเมื่อประมาณ13,600ล้านปีก่อนในขณะที่สายพันธุ์มนุษย์เพิ่งจะถือกําเนิดขึ้นมาได้ราว,ว200,000ปีซึ่งเป็นช่วงเวลาที่ไม่นานนักแล้วเราเพิ่งจะก่อร่างสร้างวัฒนธรรมอย่างเป็นจริงเป็นจังในช่วงหมื่นกว่าปีที่ผ่านมาแล้วเราเพิ่งจะเริ่มมีเทคโนโลยีซับซ้อนได้เพียงไม่กี่ร้อยปีเท่านั้นซึ่งทั้งหมดนี้หมายความว่าอรารยธรรมมนุษย์ของเราคือน้องไม้แกะกองในทางช้างเผือก แล้วลองคิดดูว่ามีดาวเคราะหมากมายในทางช้างเผือกที่ก่อตัวขึ้นมาก่อนโลกของเรามันจะเป็นไปไม่ได้เชียวหรือที่จะมีอารยธรรมต่างดาวเกิดขึ้นมาก่อนและเมื่อมองย้อนกลับไปเมื่อสิบล้านปีที่แล้วดาวฤกษ์ส่วนใหญ่ในทางช้างเผือกมีขนาดใหญ่โตกว่าคลาส m ซึ่งนั่นหมายความว่ามันมีพลังงานมากกว่ามีโซนที่อยู่อาศัยมากกว่าและน่าจะมีสารตั้งต้นของชีวิตมากกว่าเช่นเดียวกันดังนั้นจึงมีความเป็นไปได้ว่าในช่วงเวลานั้นมันอาจจะมีสิ่งมีชีวิตอยู่มากมายทั่วทั้งกาแล็กซีทางช้างเผือกและสิ่งที่น่าสนใจก็คือสิ่งมีชีวิตเหล่านั้นยังเหลือรอดมาถึงปัจจุบันหรือไม่หรือว่าอารยธรรมของพวกเขาล่มสลายไปหมดแล้ว ซึ่งในกรณีที่เรามองว่ามีแนวคิดหนึ่งที่นิยมใช้กันมากก็คือ The Kardashev Scale ที่ว่ดโดยการแบ่งระดับความก้าวหน้าของอารยธรรมในอวกาศโดยวัดจากปริมาณพลังงานที่ควบคุมและสามารถเก็บเกี่ยวมาใช้งานได้เริ่มต้นกันที่อารยธรรมระดับศูนย์ แในระดับนี้ไม่มีอะไรมากมันหมายถึงสิ่งมีชีวิตธรรมดาที่รวมตัวกันเป็นกลุ่มแล้วสามารถสร้างอรารยธรรมขั้นพื้นฐานขึ้นมาได้ไปจนถึงการสร้างเทคโนโลยีต่างๆขึ้นมาเป็นของตัวเองแต่นั่นก็ยังไม่ก้าวหน้ามากนักเมื่อเทียบกับอรารยธรรมในระดับอื่นเนื่งองจากอารยธรรมในระดับนี้สามารถเอาพลังงานในดาวเคราะห์บ้านเกิดของตัวเองมาใช้ได้เพียงส่วนหนึ่งเท่านั้นและอรารยธรรมมนุษย์ในปัจจุบันก็อยู่ราวๆร,ระดับ0.7ถึง0.8เท่านั้น ซึ่งก็มีการคาดการณ์ว่าโดยอัตราความก้าวหน้าของเทคโนโลยีในปัจจุบันเราน่าจะเข้าสู่ระดับหนึ่งได้ภายใน200-300ปีข้างหน้าและเมื่อสิ่งมีชีวิตใดเข้าสู่อรารยธรรมระดับที่1พวกเขาก็จะสามารถเก็บเกี่ยวพลังงานทั้งหมดบนดาวเคราะห์บ้านเกิดของตัวเองมาใช้ได้แบบ100%ซึ่งจะไม่มีส่วนที่สูญเสียไปอย่างเปล่าประโยชน์ยกตัวอย่างเช่นสามารถเอาพลังงานแสงอาทิตย์ที่ตกกระทบดาวเคราะห์ของตัวเองมาใช้ได้แบบครบถ้วนทุกอนู สามารถเก็บเกี่ยวพลังงานจากแผ่นดินไหวมาใช้ได้เก็บเกี่ยวพลังงานลมพลังงานจากคลื่นน้ําหรือแม้แต่พลังงานความร้อนจากแกนดาวก็สามารถเก็บเกี่ยวมาใช้ได้ครบทุกอนูเช่นเดียวกันซึ่งอารายธรรมระดับที่1นนี้จะบริโภคพลังงานมากถึง10ยกกําลัง1 3วัต ต่อมาเมื่อพัฒนาเข้าสู่อรารยธรรมระดับที่2การเก็บเกี่ยวพลังงานจากดาวเคราะห์บ้านเกิดของตัวเองก็ดูเหมือนว่าจะไม่เพียงพออีกต่อไปหรือไม่พวกเขาก็สูบมาใช้จนหมดแล้วจึงมีการหันไปหาพลังงานแหล่งใหม่ที่มีทั้งพลังงานและประสิทธิภาพมากกว่าเดิมและนั่นก็คือดาวฤกษ์ในระบบดาวของตัวเอง พวกเขาจะติดตั้งสิ่งที่เรียกว่าไดสันสเฟียร์ครอบดาวฤกษ์ของตัวเองเอาไว้จากนั้นก็จะเก็บเกี่ยวพลังงานทั้งหมดที่ดาวฤกษ์ดวงนั้นปล่อยออกมาไม่ว่าจะเป็นพลังงานแสงพลังงานความร้อนและรังสีต่างๆซึ่งจะไม่มีพลังงานส่วนใดหลุดลอดไปอย่างเสียเปล่าแม้แต่นิดเดียวและในทางทฤษฎีเชื่อว่าถ้าหากว่าอารยธรรมนี้ก้าวหน้ามากพอก็อาจจะสร้างไดสันสเฟียร์ครอบทั้งระบบดาวได้เลยด้วยซ้ำซึ่งนั่นหมายความว่าพวกเขาจะสามารถควบคุมและเก็บเกี่ยวพลังงานจากดาวเคราะห์ทั้งหมดมาใช้ได้ ซึ่งอารยาธรรมระดับ2ก็บริโภคพลังงานมากถึง10ยกกำลัง26วัตต์โดยนักวิทยาศาสตร์บางส่วนเชื่อว่าอารยาธรรมมนุษย์จะสามารถเข้าถึงระดับ2ได้ภายใน1 0 0 0 0 0ถึง5,000ปีข้างหน้า ถัดมาเป็นอารายธรรมระดับ3ที่มีการบริโภคพลังงานมากถึง10ยกกําลัง36วัตต์ซึ่งการจะหาแหล่งพลังงานขนาดนั้นมาใช้ได้ในระบบดาวของตัวเองนั้นคงไม่เพียงพอพวกเขาถึงต้องขยับสกเกลให้ใหญ่ขึ้นซึ่งนั่นก็คือกาแล็กซีของตัวเองพวกเขาจะสามารถควบคุมและจัดการทุกสิ่งทุกอย่างภายในกาแล็กซีของตัวเองได้ซึ่งอาจจะใช้ดาวเคราะห์เป็นแหล่งทรัพยากรสูบเอาแร่ที่จําเป็นมาใช้งานใช้ดาวฤกษ์ทั้งหมดเป็นแหล่งพลังงาน พวกเขาสามารถย้ายตำแหน่งระบบดาวได้หรือแม้แต่การทำให้ดาวเลษกหลายๆดวงรวมตัวกันเพื่อเป็นแหล่งพลังงานที่ใหญ่และมีประสิทธิภาพมากกว่าหรือพวกเขาอาจจะสร้างไดซันสเฟียร์มาครอบหลุมดำใจกลางกาแล็กซีของตัวเองก็อาจจะมีความเป็นไปได้เช่นเดียวกันหรือพูดง่ายๆว่าทุกสิ่งทุกอย่างในกาแล็กซีนี้พวกเขาจะทำอะไรกับมันก็ได้ซึ่งหากอารยธรรมมนุษย์อยู่รอดได้นานพอในอีก1 0 0 0 0 0ถึงล้านปีข้างหน้าเราก็อาจจะมาถึงระดับ3าได้ ส่วนในแง่ของสิ่งมีชีวิตเจ้าของอรารยธรรมนั้นในช่วงปลายๆระดับหนึ่งลากยาวไปจนถึงระดับ3หลายคนเชื่อว่าร่างกายแบบดั้งเดิมที่ธรรมชาติสร้างมามันคงไม่ตอบโจทย์อะไรอีกต่อไปเพราะทั้งสมองและอวัยวะต่างๆมันมีขีดจำกัดของตัวเองจนกลายเป็นจุดอ่อนของความก้าวหน้าดังนั้นจึงมีความเป็นไปได้ว่าพวกเขาต้องปลดลิมิตส่วนนี้ออกไปโดยการดัดแปลงร่างกายของตัวเองอย่างเช่นการสร้างร่างกายชีวภาพแบบใหม่ขึ้นมา การเติมชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกเข้าไปจนกลายเป็นสิ่งมีชีวิตครึ่งชีวภาพครึ่งจักรกลการทิ้งร่างกายแบบดั้งเดิมแล้วย้ายข้อมูลทั้งหมดในสมองลงไปในร่างที่เป็นหุ่นยนต์แบบร้อเเซ์ และยังมีอีกหนึ่งความเป็นไปได้ที่น่าสนใจและไม่ควรมองข้ามมันอย่างเด็ดขาดนั่นคือการที่ AI ที่พวกเขาสร้างขึ้นมามันมีความชาญฉลาดและความก้าวหน้ามากกว่าสิ่งมีชีวิตที่สร้างมันมันอาจจะมองว่าผู้สร้างไม่มีความจําเป็นอีกต่อไปจากนั้นก็ทําลายเผ่าพันุ์ผู้สร้างแล้วขึ้นครองอำํำนาจแทนจากนั้นก็แผ่ขยายไปเรื่อยๆจนทั่วทั้งระบบดาวจนทั่วทั้งกาแล็กซี แต่สุดท้ายแล้วไม่ว่าจะเป็นแบบใดหนึ่งสิ่งที่ชัดเจนมากก็คือยิ่งอาระยธรรมสูงชั้นมากขึ้นเพียงใดร่างกายทางชีวภาพแบบดั้งเดิมนั้นมันก็จะยิ่งเป็นจุดอ่อนไล่ตั้งแต่การคิดคำนวณการใช้อารมณ์ไปจนถึงความเหมาะสมต่อการเดินทางในอวกาศ แต่เข้าจริงๆแล้วแนวคิดของเดอะคาราเชฟสเกลแบบดั้งเดิมมันจะสูงสุดอยู่ที่ระดับ3เท่านั้นแต่ทว่าในปัจจุบันก็มีทั้งนักคิดและนักวิทยาศาสตร์มากมายที่พยายามมองไปไกลกว่านั้นพวกเขาพยายามลงรายละเอียดว่าอารายธรรมระดับ4 5,6และ7ควรเป็นอย่างไรซึ่งแต่ละสำนักอาจจะมีความคิดเห็นที่แตกต่างกันได้ อย่างเช่นในอรารยธรรมระดับ4ที่เชื่อกันว่าจะเป็นการขยับจากการแล็กซี่ของตัวเองไปสู่การแล็กซี่อื่นๆซึ่งสิ่งที่เหนือกว่าอรารยธรรมระดับ3ก็คือการที่ระดับ4สามารถควบคุมและเก็บเกี่ยววัตทประโยชน์จากสาสารและพลังงานมืดได้อย่างสมบูรณ์แบบโดยเจ้าสาสารมืดที่ว่านี้แม้ว่าเราจะมองไม่เห็นแต่มันก็เป็นองค์ประกอบของจัก,กรวาลมากถึง73% ดังนั้นหลายคนจึงเรียกอรารยธรรมระดับ4ี่ว่าเป็นพระเจ้าที่แท้จริงของจักรวาลแต่ถ้าหากเป็นอรารยธรรมที่สูงมากไปกว่านี้พวกเขาน่าจะอยู่ในจักรวาลแบบเดียวๆซึ่งก็จะมีคําอธิบายหลากหลายรูปแบบยกตัวอย่างเช่นพวกเขาเป็นอรารยธรรมที่สามารถควบคุมมัลติเวิร์สได้เป็นอรารยธรรมที่สร้างจักรวาลของเราขึ้นมาซึ่งจักรวาลแห่งนี้อาจเป็นเพียงแค่ของในห้องทดลองของพวกเขาเท่านั้นหรือถ้าหากโยงเข้ากับทฤษฎีแมทริกซ์ Matrix, ก็จะกล่าวได้ว่า ทั้งโลกและจักราวาลที่เรารู้จักมันเป็นเพียงโลกจำลองที่อารยธรรมชั้นสูงสร้างขึ้นมาและสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดอีกหนึ่งสิ่งที่หลายคนมองว่าเป็นไปได้ก็คือแนวคิดที่ว่าสายพันธุ์มนุษย์ของเราอยู่อย่างโดดเดี่ยวในจักราวาลข้างนอกนั้นไม่มีเอเลี่ยนไม่มีสตว์ต่างดาวไม่มีใครหรือสิ่งมีชีวิตใดทั้งนั้นไม่มีดาวเคราะห์ดวงใดอีกแล้วที่จะมีสิ่งมีชีวิตแม้แต่นิดเดียว ซึ่งแ้าหากว่ากรณีนี้เป็นความจริงมันอาจจะหมายความว่าโลกของเราและสิ่งมีชีวิตทั้งหมดเป็นสิ่งมีค่าหนึ่งเดียวของจักรวาลเป็นสิ่งมีค่าที่มีความเปราะบางในทุกแง่มุมดังนั้นเราควรเห็นคุณค่าของสิ่งรอบตัวให้ความสําคัญกับทุกๆวันที่ผ่านไปเราควรอน,นุรักษ์สิ่งมีค่าที่สุดในจักรวาลน,นี้ไว้เพื่อให้มันคงอยู่ต่อไปนานที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้และท้ายที่สุดจริงๆเราอยากจะถามว่าคุณคิดอย่างไรกับสิ่งมีชีวิตในอวกาศ คุณคิดว่ามันจะมีสิ่งมีชีวิตต่างดาวจริงๆไหมหรือจะมีเพียงเราที่อยู่อย่างโดดเดี่ยวในจักรวาล